คนติดเที่ยวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทุกคน พอขึ้นมาก็เจอพนักงานต้อนรับเลยครับ นั่นก็คือน้องลิงครับ ดูแต่ละตัวแล้วชำนาญมากๆเลยนะครับทุกคน แอดคิดว่าเส้นทางนี้น้องอาจจะใช้เป็นประจำครับ ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับทุกคน เราไม่สามารถห้ามได้ อย่าดราม่ากันนะครับ และระหว่างที่น้องเดินอยู่นั้น แอดก็เชียร์แล้วก็ลุ้นไปมากๆเลยครับ ว่าน้องจะตกลงมาไหม แต่น้องลิงครับ มือเขาแน่นจริงๆ เขาเดินอย่างปลอดภัยจนกลับไปถึงยังต้นไม้อีกต้นได้ครับ และระหว่างทางก็ได้เจอกับนกแก๊กนะครับ แอดไม่รู้จะทำยังไง รอน้องช้างทั้งวัน ก็เลยไปเดินเล่นที่หนองผักชีครับ อากาศดีมากๆ แต่พอเดินไปได้สักพักมีเสียงโทรศัพท์ขึ้นว่ามีช้างออกครับทุกคน พอแอดรีบมาถึงน้องก็ลงกินโป่งแล้วครับ ช้างเกือบสิบกว่าตัวเลยครับ เยอะมากๆเลย มีจิตริดน้อยเต็มไปหมดเลยครับทุกคน น่ารักมากๆ ทุกคนครับ ทำไมช้างตื่นนะครับ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม มีตัวอะไรอยู่ ดำๆ หมูป่าครับทุกคน ช้างกำลังไล่หมูป่าอยู่ตอนนี้ ทำไมทุกคนโชคดีจังเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแอดนะครับ ที่ถ่ายช้างติดกับหมูป่า เดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมไม่ไปช่วยไล่หมูป่า โอ้โห ชวนเพื่อนลงมาเล่นอีก ทำไมไม่ไปไล่หมู เดี๋ยวเขาก็มาแย่งอาหารกินหรอก ไอ้เต้าช้างน้อย ตอนนี้แอดอยู่ที่ทุ่งกวางนะครับทุกคน ช้างออกที่ทุ่งกวางครับ ตอนนี้นับได้ประมาณ สิบสอง ตัวนะครับ ตอนนี้มีเจ้าหมูป่ากำลังเล็งอยู่ครับ เจ้าหมูป่าต้องจะลงมากินโป่งแน่ๆเลย หรือว่าอาจจะเป็นรากไม้รากหญ้าก็ได้ครับ ทุกคนครับ แอดดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เห็นสัตว์น้อยใหญ่ได้อาศัยอยู่ร่วมกัน แบ่งปันกัน ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง อยู่กันแบบมีความสุข นี่แหละครับธรรมชาติ วันนี้บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าช้างออกในช่วงบ่ายครับ ตอนนี้ไอ้เต้าหมูป่าก็พยายามจะเข้ามาหาโขลงช้างให้ได้เลยครับทุกคน พอวิ่งเข้ามาปุ๊บโขลงช้างก็แตกตื่นกัน มีทั้งจิ้งหรีดน้อยแม่พังเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าวันไหนว่างแอดอยากให้ทุกคนลองขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศ เผื่อจะได้เจอโขลงช้างและโชคดีได้เจอน้องจิ้งหรีดเหมือนแอดนะครับ ทุกคนครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่การขับรถใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน เพราะว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอน้องช้าง น้องลิง กวาง เก้ง เดินข้ามถนนได้และเราอาจจะเบรกไม่ทันนะครับ และที่สำคัญเราอย่าให้อาหารสัตว์โดยเด็ดขาดนะครับ โดยเฉพาะน้องลิงอย่าให้อาหารโดยเด็ดขาดเลย เพราะเราอาจจะโดนปรับได้นะครับ และก่อนขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตรงหน้าด่านซื้อบัตร จะมีกฎระเบียบให้ทุกคนได้อ่าน ศึกษาให้ละเอียดก่อนขึ้นมานะครับ ก่อนจบคลิป แอดอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่านำอะไรกลับไปนอกจากภาพถ่ายที่สวยงามและความทรงจำที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม และติดตามคนติดเที่ยว ฝากกดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คนติดเที่ยว สวัสดีครับ